คุณผู้ชมคะละครเรื่องจำเลยรักเป็นละครที่ได้ชื่อว่าโหด เหี้ยม อำมหิต ซาดิส แต่พระเอกหล่อล่ำ
หล่อจัง หล่อจริง
ถามไม่เจ ถามให้คนดูรู้สึกหวั่นไหวและวาบวิวไปกับฉากรักหวาน แต่ในวันนี้ เจจะนำคุณผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำซึ่งมีอารมณ์ที่แตกต่างกับเบื้องหน้าอย่างสิ้นเชิง
นายมีน้ำติดคอใช้สบายนะ นายจะไม่ลงน้ำช่วยจะมันตกทำไม แล้วคนป่าล่ะ ขอโทษแล้วนายเป็นคนป่าหรือเปล่า
ผมขอไปรับสายกันนะครับสงสัยเรื่องด่วนเรื่อง เรื่องนี้เราคุยเนี่ยเรื่อง ต้องยุ่งกับเด็กเลือดนี่อีกเรื่อง ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวที่ออฟฟิศเนี่ยผมก็เลยต้องพามาที่นี่ก่อนน่ะ คุณสันยังไม่หายโกรธผมอะครับ
ให้ศาลเป็นคนตัดสินใจดีขอโทษ
โหอะไรวะ
นายจะมาหาเรื่องฉันหรือว่ามาหาน้องเอ้ย
ขอโทษ